สวัสดีครับ เมื่อกี้ ไปเดินสนามหลวง2มานะฮะ แต่ก็ไปกันบ่อยๆ ทีนี้ พินน้องพินน้องเพนเขาอยากได้นก นะครับ พันธุ์ African Grey อะไรเนี่ยฮะเห็นว่าเป็นนกที่ฉลาด ไปกี่รอบก็เป็นยืนดูยืนดูยืนดูแล้วราคามันก็ค่อนข้าง สูงครับแต่ก็ แอบซื้อมาเซอร์ไพรส์แต่เมื่อกี้ก็มาด้วยกันนะมาด้วยกันขึ้นรถมาด้วยกันแต่ผมอะ แอบซื้อฟอร์มบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวลงไปซื้ออาหารปลาแล้วก็ วิ่งเลยไปซื้อมาให้ ครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่า พอเห็นแล้วเขาจะ รู้สึกยังไง นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมแอบไว้ตรงนี้นะเนี่ยนกอยู่ในนี้ นกอยู่ในนี้เดี๋ยวโอ๊ยเปิดดูหน่อยว่าตายยัง ว่ายังอยู่หรือเปล่า ยาก อยู่นี่อยู่นี่ African Grey อยากได้กันเหลือเกิน อ้าวมีการมองกล้องด้วยฮัลโหลยังไม่รู้ชื่อยังรู้จักชื่อยังเด็กอยู่เลย นี่นะฮะเดี๋ยวว้าวแน่ผมรับรองว่าว้าวแน่นอน ว้าว ครับ อันนี้ส่วนอันนี้อาหารปลาที่ฟอร์มซื้อ นะครับ เดี๋ยวเราจะหาที่วางกล้องแล้วก็ดูปฏิกิริยาของสาวๆ ว่าเป็นยังไงนะครับ
แม่รู้ยัง แม่ยังไม่รู้อย่าเพิ่งบอกนะ
ใส่กล้องมาด้วย ปิดก่อนปิดก่อนแล้วบอกอย่างนี้
บอกว่า
เดี๋ยวป๊าป๊าบอกเองปิดก่อน
ชื่อยกชายเหรอ บอกว่าอะไร
อุ้ย ตายแล้ว ตกใจเลยอะมาได้ไงอ่ะ ฮะ
เนี่ยแอบตั้งกล้องไว้
เห็นพี่รู้เหรอ
รู้แบบว่าเพิ่งบอกเมื่อกี้ เราเอาไปให้ชื่อว่าอะไรดี ติ๊กติ๊กไปคือมาเหรอคะจะเอาให้ พี่หนู เอา เห็นเอากล้องมือถือมาด้วย ได้เร็ว ได้ฟรีๆเลยกิน นี่ พี่กันเกิดเอาเลยครับ ชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่าอะไรดี สงกรานต์ ชื่อว่าสงกรานต์จริงไหม
ตั้งชื่อแล้วเหรอ
ใช่เพราะรับมันสงกรานต์ โอ้ทำเสียงอ้อนด้วย สงกรานต์หิวข้าวยังป้าถ่ายหน้าหนูได้ดิ
อยู่ใกล้ๆ
สงกรานต์
เออถ่ายวันแรกที่เจอไงเดี๋ยวนะ